สวัสดีค่ะ ยุพิน ถาวเปี้ยปุกค่ะ เป็นประธานออมบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อสวัสดิการชุมชนท้องถิ่นตำบลล้อมแรดนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสที่จะขอแนะนำของพื้นที่ตำบลล้อมแรดก่อนนะคะว่าตำบลล้อมแรดเนี่ย พื้นที่เนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์ของตำบลล้อมแรดเนี่ยก่อตั้งน่าจะนานประมาณแปดเก้าร้อยปีทางประวัติศาสตร์เป็น ใกล้ๆกับเมืองสุโขทัยนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตั้งใกล้กับริมแม่น้ำวัง เส้นทางในการคมนาคมเนี่ยก็จะเป็น เส้นทางน้ำในอดีตนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ลักษณะของภูมิศาสตร์หรือ เปลี่ยนแปลงก็ก็เปลี่ยนจากเส้นทางน้ำก็เป็นเส้นทางบก การคมนาคมก็ยังผ่าน ตำบลล้อมแรดจะเป็นเส้นทางผ่านในการสัญจรไปมา ก็ทำให้เกิด วิถีชีวิต ที่เราเคยเป็นชีวิตดั้งเดิม ทุนที่มีอยู่เดิม วัฒนธรรมที่มีอยู่เดิมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยสถานการณ์ที่เส้นทางเป็นทางผ่านคนข้างนอก ที่สัญจรก็จะมาอยู่อาศัยในของ ตำบลล้อมแรดก็มีการ สืบสานวัฒนธรรมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ ตำบลล้อมแรดที่ ได้มีการ อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ก็ยัง เป็นชุมชนเมืองกึ่งเมืองกึ่งชนบทอยู่ค่ะ เนื่องจากตำบลล้อมแรด เป็นพื้นที่เก่าแก่ มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง ดังนั้นลักษณะของความเป็นชุมชนดั้งเดิมก็ยังมีอิทธิพลต่อระบบทุนทางสังคม คือระบบเครือญาติ ระบบของความเป็นชุมชนเดียวกัน และสำนึกรักสำนึกในท้องถิ่น การทำงานจึงอาศัยฐานวัฒนธรรมเดิมเป็นหลัก แต่ก็มีวัฒนธรรมชุดอื่นๆจากคนนอกพื้นที่ ดังนั้นการทำงานของชุมชนจึงเป็นทั้งการอาศัยทุนทางสังคม ซึ่งเป็นรากฐานวัฒนธรรมเดิม ร่วมกับการประสานความร่วมมือไปยังกลุ่มคนที่มาจากวัฒนธรรมอื่น หรือแม้แต่กระทั่งหน่วยงานจากภายนอก เพื่อให้ชุมชนสามารถขับเคลื่อนงานไปได้ ตำบลล้อมแรด ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความเข้มแข็งของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและของชุมชน ในการดำเนินงานเกี่ยวกับงานสาธารณะ โดยจะได้เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมในช่วงของการเกิดวิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ชุมชนและผู้นำได้ลุกขึ้นมาร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างแข็งขัน ในช่วงยุคก่อนโควิด กองทุนออมบุญวันละหนึ่งบาทเทศบาลเมืองล้อมแรดได้มีความพยายามที่จะพัฒนาการทำงานให้เกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยการนำเอานวัตกรรมเกี่ยวกับฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางมาใช้ในพื้นที่ เนื่องจากที่ผ่านมาการทำงานกับกลุ่มคนเปราะบาง ยังขาดฐานข้อมูลที่จะนำไปใช้ให้ครอบคลุมทั่วถึงและทันต่อเหตุการณ์ คณะผู้นำ ออมบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อสวัสดิการชุมชนจึงได้นำแอปพลิเคชันฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางมาใช้ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการทำงาน ซึ่งทำให้กองทุนมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน สามารถที่จะจำแนกกลุ่มเปราะบางออกเป็นระดับ ตามความเร่งด่วนทำให้ความช่วยเหลือและการกระจายทรัพยากรไปสู่กลุ่มคนกลุ่มคนเปราะบางสามารถทำได้อย่างทั่วถึง ทันต่อเหตุการณ์และมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ในช่วงการเกิดระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกแรกและระลอกสอง ตำบลล้อมแรดประสบกับปัญหาของผู้ติดเชื้อจากไวรัส ไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตามทางกองทุนสวัสดิการชุมชน และภาคีเครือข่ายในพื้นที่อาทิ เทศบาล อบจ.พัฒนาสังคม กาชาดจังหวัด และหน่วยงานอื่นๆ ที่ได้ร่วมมือในการขับเคลื่อนมาตรการ การป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และด้วยเหตุที่กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองล้อมแรด ได้มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่ม คนเปราะบาง ซึ่งได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิดเป็นอย่างมากด้วย เช่นกัน จึงทำให้การทำงานของ กองทุนออมบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองล้อมแรดนำโดยกองทุน และภาคีเครือข่าย สามารถที่จะนำข้อมูลประสานความช่วยเหลือและหน่วยงานกับหน่วยงานต่างๆได้อย่างทันท่วงทีและเกิดผลดี ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกสามและระลอกสี่ กองทุนออมบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองล้อมแรด ก็ยังมีผู้ติดเชื้อไม่มากนัก แต่ ด้วยนโยบายของรัฐ ที่ได้มีมาตรการให้บุคคลที่อยู่ในจังหวัดต่างๆได้กลับไปรักษาตัวในพื้นที่ของจังหวัดของตนเอง ได้ทำให้จังหวัดลำปางและตำบลล้อมแรดได้มีการรับผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่ประสงค์จะกลับมาในพื้นที่ใน ได้เดินทางกลับ คืนมายังตำบลล้อมแรด ทำให้จะมีการพัฒนากลไกในการดูแลกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จาก ที่กลับจากนอกพื้นที่โดยมีการบูรณาการของฝ่ายต่างๆอาทิรพสต อสม อปพร และกองทุนสวัสดิการชุมชน ซึ่งร่วมกันที่จะดูแลกลุ่มคนเหล่านี้ กองทุนออมบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองล้อมแรด ได้มีการนำเอาทั้งทุนทางสังคมและนวัตกรรมแอปพลิเคชันฐานข้อมูล กลุ่มเปราะบาง เข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากอดีต ก็จะเห็นว่า กองทุนออมบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองล้อมแรดได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการทำงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนเป็นของตนเอง ซึ่งช่วยในการทำงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนมีประสิทธิภาพมากสิ่งเหล่านี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงการมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของผู้นำกองทุน สวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองล้อมแรดในการแก้ไขปัญหา เราหวังเรายังหวังว่าแนวทางการทำงานที่ใช้ทุนทางสังคมและการนำเอานวัตกรรมเพื่อมาแก้ไขปัญหา ให้เกิดประสิทธิภาพในลักษณะนี้จะเป็นรูปแบบและแนวทาง ให้แก่ชุมชนอื่นๆได้นำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ไม่มากก็น้อย และสิ่งเหล่านี้ถือเป็นรูปธรรมหนึ่ง ของคุณธรรมวิถีใหม่กับการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ได้อุบัติขึ้นอีกพื้นที่หนึ่งในสังคมไทย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือคุณธรรมวิถีใหม่สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ของชุมชนไทยค่ะ